มาแล้วจ้าวันที่หกตื่นเช้ามาก็กินน้ำเสร็จแล้วก็กินโปรตีนเป็นมื้อแรกนะคะ วันนี้ลองรสใหม่เป็นรสชาไทยแล้วแบบทุกคนมันแบบชาไทยชาไทยคือแบบเออดีอ่ะอันเนี้ยจริงๆดีใครที่ติดชาไทยควรลองนะ ก็กินด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อต่อแล้วก็มาแกล้งยายายแป๊บนึงวันนี้มื้อเย็นของเราก็เป็นปลาทอดและน้ำปลาถามว่าคลีนไหมไม่จ้าแต่ว่าอร่อยนานๆกินทีวันนี้เราพักนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาวิ่งไล่ตามไอ้ตัวนี้กันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูวีรกรรมของมันกันเลย คือแบบแค่วิ่งไล่ตัวนี้ก็คือแบบเหนื่อยแล้ว ปล่อยปุ๊บไปก่อนตลอดไม่เคยรอไม่เคยเบรกลงหาดปุ๊บเขาก็จะไปฉี่ทุกที่ที่ให้ฉี่ได้ไปทุกที่จริงๆ แต่วันนี้น้ำทะเลใสมากนะเราไม่ทันใดก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นน้องพูพูค่ะทุกคนแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เราเก็บทุกรอบ แล้วหลังจากนั้นนะมันเริ่มแหละคือฉันยังไม่ได้อนุญาตให้เขาลงน้ำเลย แต่ว่าเขาลงไปว่ายน้ำแล้ว <laughs> แล้วว่ายไปนู่นแบบว่ามีความสุขมาก หลังจากนี้นะ จะเป็นการที่ฉันต้องวิ่งไล่เขาเพราะเขาไม่อยากกลับบ้าน กลับบ้านได้ยัง กลับบ้านได้หรือยังอยากกลับบ้านแล้วนะ ยังไม่กลับอีก ยังไม่ยอมวิ่งมาหาอีก
เอาดิหมีจะจับแล้วนะ โอ้โห จะหนีไปไหนอะฮะ กลับบ้านปะ กลับบ้านกัน
ดูเอาไม่รู้ว่าใครน็อกก่อนใคร